Isuzu V-Cross Diff Lock อีกแล้วนะครับ โอ้โห เดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะฮอตจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้ค เป็นล้อ เป็นยาง กันชนเหล็กนะครับสำหรับกันชนด้านหลังและ roll bar เหล็ก บันไดข้างนะครับของ Hamer ครบชุดนะครับ คันนี้ออกมาแบบหล่อๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน วีลสเปค นะครับ ช่วงยัดของนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Isuzu V-Cross Diff Lock อีกแล้วนะครับ โอ้โห เดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะฮอตจริงๆนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยครับ เดือนนี้มาร่วมๆสิบคันแล้วนะครับสำหรับเจ้า V-Cross Diff Lock สี่คูณสี่ นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาในสไตล์ของออฟโรดนิดนึงนะฮะ ยางเนี่ยจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับของ Raptor นะครับ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อของ Hamer นะครับ ก็เป็นสไตล์ดุดัน สไตล์ล้อเนี่ยจะออกเมกานิดๆนะฮะ คันนี้นะครับเราก็ใส่โช้ค Profender นะครับ เป็น sub tank อีกแล้วนะครับ เป็นตัวที่เหมาะกับตัวเจ้า V-Cross นี้มากที่สุดนะครับ สามารถยกได้สูงถึง สอง นิ้วนะครับ หรือจะใส่ที่ค่า standard ของรถเดิมก็ได้นะครับ เพิ่มความหนุบและเข้าโค้งได้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ เก็บรอยต่อถนนแบบเนียนๆกันไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้ค เป็นล้อ เป็นยาง วิธีการติดตั้ง และยังมีชุดเสริมก็คือกันชนเหล็กนะครับสำหรับกันชนด้านหลังและ roll bar เหล็กบันไดข้างนะครับของ Hamer ครบชุดนะครับ คันนี้ออกมาแบบหล่อๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า V-Cross คันนี้นะฮะหล่อลงตัวถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมครับสำหรับ ล้อสเปคนี้ยางสเปคนี้นะครับยางเนี่ยจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับแล้วเราก็มีการยกขึ้นนิดนึงเพื่อให้หลบหลีกการติดนะครับแล้วก็ทำให้รถดูสูงสง่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับไม่ให้ดูเตี้ยจนเกินไปแต่เราก็จัดทรงให้พอดีนะครับไม่ยกให้จนโย่งจนน่าเกลียดนะครับพร้อมกับ roll bar ที่ติดตั้งเข้าไปยางล้อและชุดโช้คนะครับสมรรถนะเมื่อกี้ผมไปลองค่อนข้างวิ่งดีทีเดียวเลย จริงๆรถเดิมมาทำมาดีอยู่แล้วแต่พอเราใส่โช้คเข้าไปนะครับเห็นผลดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้ใช้ได้จริงสามารถมาลองตัวจริงได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะจบลงออกมาเป็นแบบนี้แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับในช่วงยัดของนะครับของร้านวีลสเปคนะครับยังไงเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปดีๆรีวิวรถที่ใส่ล้อและแต่งแบบนี้ให้ดูกันอีกนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ